นี่ก็เป็นชุดบล็อก Shockwave Impact Duty มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 ตัวครับ นี่ เป็นชุดสีเลย สวยสวยสวย จะมีเบอร์ 8 เบอร์ 10 11 12 13 14 16 17 18 21 อันนี้เป็นไขควง เป็นสว่านรุ่นน้อย นี่ โอ้ กระเป๋าสวย นี่ นี่ นี่เป็นของมือทาน ทาน จะละ แตก เอ้ย มืดๆ เนี่ย โอ้ เห็นพอดี แทนแทนแทน เห็นมาแล้ว รับประกัน
แม่งสายเอียงนี่ผมอยากอยู่เลย
เอาถ่านก้อนนี้มาใส่ดู ถ่านก้อนนี้
ใส่อันนี้อันเดียวกันบ่
แต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่า มันเจน 1 มันเป็นรุ่นเก่าเจน 1 เจน 2 ออกมาแล้ว เอามาดู นี่ถ่านมาใส่ หนักเดี๋ยว โอ้ บ้านตัวโลนี่ สั่งนี่บ่ มันโลกว่าคือ 2 โลนี่ 2 โลนี่เนาะ กล่องสวยครับ กล่องสวย นี่ เอาตัวนี้ตัว
เอาคันตู้แบตเฮาเอาทุน หลายๆโวลต์ได้บ่
ไร แต่ว่ามันเป็นไงเนี่ย มันสวย
แถมเป็นตาพร้อมติ
เฮ้ยอันนี้กูบ่ให้ผู้ใดแล้ว
แถมมือสั่ง
มันเป็นเสียของมัน
โอ้ อันนี้อันเก่าเฮือนใหม่
เก่าละใส่ไปเลยใส่กันให้มันนั่นล่ะ
เสียบเขามีไฟเลยติแต่อยากรวมนิดนึง
อย่าไปโยกมันไหมล่ะ เอาบีบด้วย นี่จะกัน ฟังเสียง
นิ่มดี จักหน่อยนี่แหละครับ
อันนี้ไม่เป็น อันนี้ต้องใช้ที่เป็นเกียร์นะครับเนี่ย
แม่นอยู่บ่ว่ามันปริมาณแบตเตอรี่บ่
1 2 3บ่แม่นปริมาณแบตเตอรี่อยู่พี่ นี่ นี่ นี่บีบบ้างไหมนี่ อันนั้นเป็นน้ำมันแบตเตอรี่
เปิดขึ้น
อันนี้เป็นเกียร์มัน เบอร์หนึ่งนี่งานเบาว่ะเบา
เอาได้ปรับเกียร์มันอยู่ใส่บัดนี้
นี่ตัวนี้เนี่ยก็กดตัวนี้นะตัว
นี่ติ ไปว่า
กดเลยนั่นเด้
ต้องกดอันกลางๆพี่
เปลี่ยน
โอ้เกียร์
ลองมึงดู
หมุนควาย อันนี้แม่นอันนี้แม่นอิหยังนี่อันกลมๆนี่
ไหน อันกลมๆนี่มัน จากบ่ทันเบิ่งกันอยู่
หมุน
มันออโต้จังได๋ บ่ต้องดึงสายอมยาก ชาร์จแต่แบตก็พอ
คันปิดคือถอดออกอย่างเดียวตัวนี้เพราะซั่นไฟอันนี้โชว์เบิดปีเบิดพอดี
จังได๋ก็ปิดนั่นดิ
ได้บล็อกมันเขาแถมบ่
นี่บอกมันนะ
เอาเก็บไว้ก่อน สี่หุ่นคือกันแม่นบ่
อันนี้มัน 1.2 1/2 ที่หุ่นคันมันนั่นมันสิหนักโพด เอาบอกมาเบิ่งดูใส่กันได้บ่ ใส่ของพยายามใส่เราเก็บออกแล้วก็เอาแบบชาร์จไว้ชาร์จนั่นนะถอดออกจะเข้าอย่างซี่ถอดชาร์จเอาแทนเอาไฟมาชาร์จไว้ ใส่ของพวกกันแบตเตอรี่ไม่ต้องชาร์จไว้มันเต็มไว้บ่ซั่นมันสิเสื่อม แต่ใส่มันเป็น ก็บอกมันงามบอกงามเลยเนาะ สุดยอดเลยบอกเลย นี่เห็นว่าถุงมือรุ่นเพียง500กว่าบาทเนี่ย ที่ว่าปาดบ่ขาดเลยนะที่ว่าปาดหลายๆเที่ยบ่ขาดเลยนะ
หินเกียร์หาอันวิน
มึงก็มีปาดนั่นเลยว่าเฮ้ยเขาบ่ให้หินเกียร์พัดเนี่ย อันนี้ลูกพี่สิไว้ใส่เองดอกเนี่ย
อัน
ใส่กันได้หมดนั่นแหละใส่กันได้บ่ได้อยู่
บ่เด้
ฮะ
บ่เด้
แม่นบ่มันมีตัวแปลงสิ
แม่นมันต้องเป็นหัวแปลง
หัวแปลงเนาะ
มันต้องเป็นบล็อกของมันมันแหวนมันมีเป็นแหวนอันนั้น
เอาตัวเปิดแล้ว เอาเปิดดู เปิดตัวนี้ดู เปิดตัวนี้ออก เปิดตัวนี้ออกมาเบิ่ง มันต้องเป็นหัวแปลงติ
บ่
หัวทดติ คัตเตอร์อยู่ไสคัตเตอร์มึงเอาไว้ไสของกู
เอาไว้หม้องเก่า
ฮะ
เอาไว้หม้องเก่า
มึงก็ใส่หลังรถอ่ะ
หลังเบาะคือเก่า ผมเอาแต่ใบมันมา
มืดเนี่ยครับ
ครับ
เจ้
เดี๋ยวแป๊บเดียว มันใส่กันบ่ได้
มีกล่อง มีกล่องอีกที่นี่เดี๋ยวอันนี้มันเป็นแบบไหน โอ้มันมี หลุมนี่ไหม ได้ปะ
แม่นบ่ลุงยาบ่แม่นมันต้องเอาแหวนนี้ออกก่อนติ
บ่ออกดอกคมเข้าไป
มันเข้าบ่ได้วะ
คมเข้าไป จุกเรียนมันบ่ นั่นเด้
โอ้อันนี้บ่คมมือซื้อวะ ลองกดอันนี้
บ่คมอยู่ซื่อมั้ง มันเป็นลูกยางล็อกให้มันนั่นน่ะ ลูกยางบ่ให้มันดิ้นได้
อันนี้บ่กดซื่อๆนี่
มันใส่กันเลยนะ
นี่ ได้อยู่
ลองหมุนนึงเด้อ ตอนรอรถเบิ่งดูตอนรอรถเบิ่ง ตอนรอรถเบอร์ใด เดี๋ยวมึงดู เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ตอนรอรถนี่ เบอร์21เนี่ย ลองมึงดู
ปืน
ได้บ่แม่นบ่ใส่เบอร์ใดนั่นบ่แม่นเบอร์3หรือเบอร์ 3บ่
เอา ลองเบอร์หนึ่งก่อน
บ่ลองเบอร์หนึ่งดู มีไฟพร้อม บ่ออก ออกบ่ บ่ออกเบอร์2ด้วย เบอร์2มันสิหัวสิลุย บ่ออกเบอร์3
มันจะขายหน้าเด้อ
เนี่ยเบอร์3
ลอง
พี่เนี่ย
ลองตัวใหม่เลย
ออกแล้วเบอร์3ได้แล้ว ทำงานหนักเบอร์3
เจ้านี่ได้
หมุนเขาหมุนเขา
นี่ได้อยู่
จะไปถอดออกไหมล่ะหมุนเขา พอ มันตัวนี้เข้าไป พอ เออ นะห่างเลย
ว้ายมันนักคอกแลกคอกแลกคือซื้อเข็มปากเป็นไร
บ่ได้ซื้อมาคือสิห่างไว้ <laughs> โอเคครับผ่าน
หมดมันดอก